ฉีดได้เลย ฉีดได้
ยืนตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หลอดไหมหลอดไหม
ผมมีใส่สองต้น ผู้ที่มาบริหารนะเจ้าแล้วก็
ปุ๋ยปลูกไอ้
ดินกระจายคลุกลงไป
ยืนตรงนั้นยืน
ใช้หลายปัจจัย
นิดนึงครับ ครับ
ผู้ใดผู้ที่แพ้ผู้ผู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องต้นไม้ใช่ไหม
ผมไม่สูดดอกสูดบ่ถือมันบ่ใหญ่เด้
เราก็จะขาย
สิเป็นหยังแต่ของเราก็ตายไปเครื่องไรพุ่น
เอาคนมาดิคน
โคเล่โคเล่บ่ชัว
แล้ว
เจ้าคือว่าให้พ่อเฒ่าเจ้าเฮ็ดเป็นคอนกรีตโลดผู้บ่ทีบ
ปวดแอวด้วย
ผู้แท้ไหมโอ้ยพ่อเฒ่าบ่
ว่าถ้าไดเก่าปีแล้วยาก
เฮ็ดคู่แท้คอนกรีตโลดมันจังบ่ได้ตัดหญ้ายาก
ระหว่างต้นนี้กับต้นไหนต้นไหนดี ต้นแรก มีต้นนึงนี่
หลังหลังจากจุดนี้ค่ะ
นี่น่ะเลย
กำลังใจล้นหลามครับ
เลยศาลา มันจะมีพิงต้นไม้สองต้นมีต้นหนึ่ง
กับแบบอันนี้ใช่ไหม
มันตก
เออยิ้มเนี่ย โอ้มันเอามาถือซื้อไหม
ว่าบ่เห็นหนัก
โอ้ อ๋อจะน้อย